ไปต่อที่การประชุมคณะรัฐมนตรีส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ คาดหมายกันว่าจะมีการอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมช่วยเหลือประชาชนนะคะ พร้อมๆกับการเสนอพิจารณามาตรการที่เปรียบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนเพิ่มเติมด้วยนะคะ จะไปติดตามรายละเอียดจากคุณอัชราโพสีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ คุณอัชราคะ
ค่ะแต่ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ Miss Universe Thailand นะคะก็ได้เข้าร่วมประชาสัมพันธ์งาน Thailand Countdown ปี สองพันสิบหก นะคะซึ่งก็มีตุ๊กตุ๊กมาด้วยค่ะโดยนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ขับตุ๊กตุ๊กให้ Miss Universe ได้นั่งไปด้วยค่ะ ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ขับรถตุ๊กตุ๊กให้กับ Miss Universe Thailand นั่งโดยสารภายในทำเนียบรัฐบาลค่ะซึ่งตุ๊กตุ๊กคันนี้ก็เป็นตุ๊กตุ๊กที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำมาจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์เพื่อเชิญชวนคณะรัฐมนตรีและประชาชนร่วมงาน Thailand Countdown ปี สองพันสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ริมแม่น้ำเจ้าพระยาถนนมหาราชค่ะซึ่งก็ถือเป็นครั้งแรกนะคะของการจัดกิจกรรม Countdown ที่ยิ่งใหญ่ที่มีพระปรางวัดอรุณราชวราราม วัดอรุณราชวรารามวรวิหารนะคะเป็นฉากหลังนะคะส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นายกรัฐมนตรีระบุว่าจะเป็นการหารือเพื่อขับเคลื่อนงานให้เป็นไปตามแผนงานที่วางไว้ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมระบุว่าที่ประชุมครม.วันนี้ก็จะมีการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือประชาชนระดับล่างด้วยค่ะ
นะเอาไปด้วยนะ ก็เดี๋ยวก็มีงบประมาณอนุมัติเพื่อจะไปช่วยในเรื่องของเอ่อการ เขาเรียกอะไรการขับเคลื่อนใน ในข้างล่าง นะที่มันยังทำไม่เสร็จหลายอย่างนะงบประมาณก็ยังยังใช้ไม่ไม่หมดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยากในเรื่องของการ ขั้นตอนการพิจารณาการจัดซื้อจัดจ้างอะไรทำนองเนี้ยก็จะแก้ปัญหาให้ ไอ้นี่มันจะมีผล ไปถึงปีหน้าใช่ไหมโดยเฉพาะยิ่งเกษตรกรข้างล่างไงโครงการหลายโครงการซึ่งทำไปแล้วยังยังมีเม็ดเงินเหลืออยู่เราก็จะปรับแก้ให้มันตรงความต้องการของประชาชนตรงกับสิ่งที่เราไปตรวจเยี่ยมมาเพราะมันก็เจอปัญหาอยู่ซึ่งมันน่าจะแก้ได้นะ
นอกจากนั้นที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังมีการพิจารณามาตรการที่เปรียบเป็นของขวัญวันขึ้นปีใหม่ให้กับประชาชนเพิ่มเติมนะคะรวมไปถึงการประเมินมาตรการภาษีเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายที่จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ขณะเดียวกันกระทรวงการคลังก็จะเสนอมาตรการให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เข้าสู่ระบบภาษีที่ถูกต้องพร้อมจัดทำบัญชีเดียวตามนโยบายของรัฐบาลโดยรัฐจะไม่มีการเอาผิดย้อนหลังกับผู้ประกอบการที่เสียภาษีไม่ถูกต้องซึ่งมาตรการนี้ก็จะช่วยลดการทุจริตเนื่องจากไม่สามารถแยกบัญชีเพื่อไปใช้จ่ายเงินใต้โต๊ะหรือการจ่ายค่าหัวประมูลได้อีกต่อไปเปรียบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนะคะ เปรียบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ด้วยค่ะ ค่ะนอกจากการที่จะมอบของขวัญในวันขึ้นปีใหม่ให้กับประชาชนแล้วนะคะในเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยนะคะทั้งในส่วนของสถานที่ต่างๆรวมไปถึงการคมนาคมที่จะเดินทางในช่วงปีใหม่นี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่คณะรัฐมนตรีจะนำมาพิจารณาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณอัชราค่ะ